ว้าว เห็ดลมอีกแล้วทุกคน นี่ นี่เห็ดลมดอกตูมอีกแล้ว หอม หอมมาก หอม นี่ ทุกคน อุ้ย อุ้ย เห็ดลม เห็ดลมดอกโตมาก อุ้ย ว้าว เห็ดลมดอกโตมาก อืม หอม หอมมากๆ นี่ทุกคนดูเห็ดลมดอกนี้ เห็นไหมเห็ดลม เห็นไหมฟังเสียง หืม แข็งกรุบกรอบ แล้วก็มีความหอมมากๆเลยนะครับ อืม สวยมาก นี่ เจอเห็ดลมอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย แข็งแข็งกรุบกรุบกรอบกรอบ อืม เห็ดลม หอม เห็ดลมอีกแล้วครับ หอม เจอพี่เขานะครับ โอ้ แล้วก็ได้เห็ดไข่ตัวเห็ดลมเนาะ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยทุกคน ทุกคนดูเห็ดดอกนี้ครับ นี่ นี่ ทางบ้านผมจะเรียกว่าเห็ดปอดม้านะครับ แต่ว่าทางภาคอื่นไม่มั่นใจเดี๋ยวลองเด็ดมาอุ้ย ยังแข็งกรอบอยู่เลยเห็นไหม มันเป็นตระกูลเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะครับ บ้านผมเรียกว่าเห็ดปอดม้า นี่ ดู ถ้ามันยังดอกยังตูมอยู่ แล้วก็แข็งแข็งกรุบกรุบเนี่ย แกงอร่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เราปล่อยทำพันธุ์เนาะ นี่เจอเห็ดลมอีกแล้วทุกคน เก็บก่อนนะ เอ้ย อืม นี่แหละครับ เห็ดลม หน้าดอกสีเขียวหอมๆ เก็บก่อนนะ นี่ เห็ดลม หอม ว้าว นี่ทุกคน คนจะเห็ดละโงกเหลือง เจอดอกตูม แล้วก็นี่ นี่ มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นี่ ทุกคน เห็ดละโงกเหลือง เจออีกแล้ว นี่ เห็ดละโงกเหลือง เดี๋ยวมาเก็บกันก่อนนะ ละโงกเหลือง หรือเห็ดไข่เหลืองนะครับ อุ้ย มันมาออกในช่วงนี้อีกเนี่ย เห็นปะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โดนดอกตูมมัน นี่ โอ้ย โดนดอกตูมดอกเล็กๆ ว้าว นี่ แล้วก็มีนู่น นู่นอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ ว้าว เดี๋ยวหาบริเวณรอบนี้อีกนะครับ อาจจะมีอีกเนี่ย อุ้ย เห็ดไข่เหลือง นี่ เห็ดละโงกเหลือง ว้าว เจอแล้ว เจอแล้ว โคนนี่ ก่อนจะกลับนะครับ มาเจอเห็ดโคน เห็ดโคนขาวอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ เห็ดโคนขาว เจออีกสี่ดอก มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ย อันนี้เปื่อยไปนิดนึง แล้วก็นี่ดอกตูม ดอกตูมเขาต้องแบบล้วงลึกๆ เห็นไหม เขาจะมีก้าน อยู่ลึกๆ นี่ ดอกตูม เห็ดโคน ชวม นี่ เห็ดโคนขาว ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ตรงตีนป่าเนี่ยได้เห็ดโคนเพิ่มเห็นไหม นี่เห็ดโคนได้โคนอีกสามสี่ดอก ว้าว นี่ นี่แหละครับทุกคนครับ วันนี้ผมเก็บเห็ดมานะครับ กลับมาบ้านก็นี่ก็มาเจอพี่ๆที่บ้านนะครับ เขาก็เก็บเห็ดมาเหมือนกัน แล้วก็เก็บสะสมเห็ดโคนไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ นี่รวมกันได้เยอะมาก ช่วงนี้เห็ดที่จังหวัดพะเยายังมีอยู่เยอะนะครับ
ซื้อหน่อยกะ
เก็บไว้เขามันต้องล้างไง
บะล่างน้องก็ใส่อีไว้
อ๋อใส่ในตู้เย็นน่ะเนาะ
คือเราไม่